พระแม่คือแสงจันทราส่องสว่าง พื้นนภางแห่งสยามงามสดใส พระเมตตาเช่นสายทานชุ่มฉ่ำใจ ผองชาวไทยเป็นสุขทุกคืนวัน ป่ารักน้ำโครงการพลิกแผ่นพื้น ไทยหยัดยืนด้วยอาชีพ ทรงสร้างสรรค์ ศิลปาชีพสร้างอาชีพอย่างครบครัน ทรงรังสรรค์สร้างไทยได้พัฒนา ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นสยาม ทั่วเขตคามเป็นสุขทุกทิศสา ขอก้มกราบพระแม่ด้วยบูชา เหล่าปวงข้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าแพทย์หญิงลานทิพย์เหลาบัตร รองผู้อำนวยการพร้อมคณะผู้บริหาร สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก จังหวัดชลบุรี กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข